เลยนะ
ปวดหัวเลยจริงจริงจริงปวดหัวเลยนะ
เฮ้ยมีคนลงยามาด้วยไม่ได้เช็คด้วย
เออเราบอก บอกซ้ายไปขวา
นี่
อุ้ยจุดแรกไม่คน
เออ
ไปก่อนเลยหนึ่งคน ครับพี่ ข้างหลังมีบอดมาวิ่งมาตัวหนึ่ง
ไหน
ข้างหน้ามีคนวิ่งข้างหน้าล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งหลังคาคาสิโนล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง
บนนู้นตัวหนึ่งบนนู้นตัวหนึ่ง
ยิงเดียว
เอ้ยใครเดินมา
บอดพี่บอด
โอเค
ไป
นางปั๊ม
ตรงต้นไม้ที่ผมมา
ขับพูดจังเลยอ่ะ พูดจังเลยเอสโซ
หมดล่วงหนึ่งลูกกระสุนหมด มิน
หลังไหน
หลังหนามมวยพี่
ผมงงหมดแล้ว
หนามมวย
ขโมย
บ้านเขามีคนพี่เก็บบ้านเขาก่อนไอ้พวกนั้นปล่อยมันให้มันลุยกับอาบังไปก่อน
ยิงผม
บ้านเขามีคน วิ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มิน ขึ้นไปบนดาดฟ้าคาสิโนเหรอ
หลบได้หลบได้หลบ ได้หลบได้ไม่อยู่
ลงมา
รวยหนึ่ง มาดิอุซัดอย่างเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพี่บูกับพี่ตามผมมาพี่บูเฮ้ยพี่บูเดินติดกูเลยว่ะชอบว่ะพี่บูเลยครับ
มาก มาก
พี่บูช่วยเพื่อนด้วย ไม่ดาว
Thank you.
เจ็บหนักมากตัวข้างล่างอ่ะเจ็บหนักมากเล่นไล่หน่อยไล่หน่อยไอ้ข้างล่างอ่ะเจ็บหนักมาก
จะลากจะลาก ตามมา
สวยมีตัวหนึ่งนะที่เสียง อยู่ไหนไม่รู้อีกตัวหนึ่งอ่ะอ๋อเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมาแล้วขอบ
เฮ้ย
ข้างนอกมา
น็อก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 
เฮ้ยลอง
ซ้ายซ้ายมา
Watch out!
ดาว แต่ฟ้ามีอีกเหรอเฮ้ยแต่ฟ้ามีอีกตัวหนึ่งเหรอแต่ฟ้าคาสิโนอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
โอ้โหไม่ขึ้นไปอยู่บนเขาวันนี้แล้วจ้าเขาไม่
เฮ้ยเนี่ยแต่ฟ้าคาสิโนมีตัวหนึ่งแต่ฟ้าคาสิโนเฮ้ยใครอยู่บนตึก
มี
มีอยู่
ยิงหน่อย
เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้
ไอ้ข้างหน้ารอปาดพี่อยู่ไอ้ข้างหน้า อุ้ย
เจ็บโดนหัวอยู่เจ็บอยู่
หืม
ดัดฟ้าดาวดัดฟ้าดาว
เอ๊ะ
อันนี้ลากนะอันนี้ลาก
ข้างหน้าพี่ตัวหนึ่งมี
โชคจ้า
Marked a location.
ขวาจาก
อยู่ไหนวะ
ไม่
Watch out!
ไม่
เกสโซดาฮัลโหล
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ไฟร้อนโอ้ร้อนลนโอ้ โอ้น้องเอ้ยน้องเอ้ยโอ้ โอ้
โอ้ยจะหมดแล้วล่ะ
โอ้
ไป
พี่อูอยู่ชั้นไหนวะน่ะ
พี่บูจะตายเหรอ
ตัวเดียว
สาม
ตัวเดียว
ตัวเอาสุดท้า
โชว์
ย
ตัวไหนแฟนสวย
พี่บูโชว์พี่บู
โอจะเชื่อ โชว์อะไรอ่ะ
โอ้โหตัวเดียวพี่
ยังไม่ได้สัก
นี่ไงได้นี่ไง
ก็นี่ไง
ใครไม่ทัน
คิวแรก
พี่ก็เอานี่ไง
เลย
นี่ไงคิวแรกพี่บูคิวแรกพี่
เฮ้ยข้างหน้านี่ไง
พี่บูเจอแล้วพี่บูเอาดิพี่บูเอาดิ
Watch out!
พี่บูใจเย็นสองพี่บูอยู่ในถังพี่บูสู้มัน
เร็ว
Marked a location.
อยู่ในถังสีฟ้าพี่บูขวานี่พี่บูอยู่นอกวงพี่บู
Watch out! Watch out!
ตรงนี้ถัง
Marked a location.
อยู่ในถังเลยพี่บูถังสีน้ำเงินน่ะพี่บูใช้ปืนสู้มันดิพี่บู ปืนสู้มันดิพี่ไปอยู่ในถังน้ำเงินเนี่ยอยู่ในถังน้ำเงิน
Watch out!
ตัวมันที่ถัง
เอ้า พี่บูเดินไปดิ
Marked a location.
มันอยู่ในถังน้ำเงินจริง เอาดิเอาแล้วเจอพี่กูมาพี่บูสู้นะห้ามใช้ระเบิดพี่บูเอาดิเอาดิพี่เอาดิพี่บูพี่บู พี่บูดิ พี่บูดิพี่พี่ดิ เอาดิพี่บูเอาดิพี่บูไป
จะปาเรามันจะปาเรา
พี่บูดิ พี่บูระเบิดพี่ นี่โอ้เอาดิเอาดิพี่บูเอาไปเจอพี่กูหน่อยไปเจอพี่กูหน่อยป่ะ
เจอพี่กูเจอพี่กู
พี่บัวดิ พี่บัวพี่ พี่บัว พี่บัวเลย
เจ็บ
พี่บัวดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ
พี่บูปั๊มยาก่อนเดี๋ยวมึงเจอ
เอาเติมยาปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาเออ
มาเดี๋ยวพี่บูมาพี่อยู่ที่เดียวพี่บูไม่ต้อง
เจอพี่กูแน่ เจอพี่กูแน่แค่นั้นแหละ
สเต็ปอะไรเยอะพี่บูมันอยู่ตรงนี้พี่จะแอบอะไรพี่ลุยดิเอาดิ
เจอพี่ใกล้ๆอ่ะ
นี่เดี๋ยวดิ
เจอใกล้แล้วก็เอาปืนกลยิงมันเลยกระโดดยิงอ่ะ
เฮ้ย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 เอาดิเอาดิปืนกลเลยพี่บู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลอกเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาพี่บู โอเคพี่กู ไป ถึงล่างพี่กูแล้วไปพี่ เฮ้ยไม่โดนไฟเหรอวะ โอ้ยไม่โดนไฟเหรอวะ
มันก็ตายวงเลย
ตายวงแล้วแหละ
ยอมแล้วมันยอมแล้ว
มาดิ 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 มาดิ
นี่ผมไม่ตั้งผมไม่ตั้ง
นี่
แล้วมันเล่นอะไร
เออใช่ใช่แม่งเล่นอะไรวะพี่อ่ะพี่เล่นอะไร
คนเขาจะฆ่าเดียว
พี่ต้องไปกดแยก